ส่องเลขเด็ดแมวตะเคียนไอ้โทนเลือกแล้ว3ตัวตรงๆ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไอ้โทนนะคะแมวตะเคียนนะคะเรียกว่าเป็นเซเลบขวัญใจนักเสี่ยงโชคแล้วนะคะ แมวตะเคียนชื่อดังแห่งวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ คอหวยผ่านไปผ่านมาก็ต้องอุ้มไปที่แผงลอตเตอรี่เพื่อให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเลขให้นะคะ ไปเลยค่ะวันนี้ไปดูเจ้าแมว ตะเคียนเจ้าโทนนะคะ แมวเซเลบชื่อดังนะคะเสี่ยงทายเลขนะคะที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ เรียกว่าเจ้าโทนนี่เป็นขวัญใจชาวเสี่ยงโชคเลยนะคะใบ้หวยแม่นนะคะว่ากันว่าถูกกันเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็ชอบไปนอนตามแผงขายลอตเตอรี่นะคะ ว่ากันว่าไปนอนแผงไหนนี่แผงนั้นขายดิบขายดีนะคะ ในขณะที่นักเสี่ยงโชคนะคะหลังจากมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนซึ่งมีอยู่50กว่าต้นที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ สิ่งที่เขาต้องแวะมาอีกครั้งนั้นก็คือมาหาเจ้าโทนนะคะแล้วก็อุ้มเจ้าโทนไปเสี่ยงเลขที่แผงลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ มีคนอุ้มเจ้าโทนไปเสี่ยงทาย โดยเจ้าโทนใช้เท้าเขี่ยที่ใบลอตเตอรี่นะคะซึ่งตรงกับเลข903แล้วก็204นะคะ นี่เลยนะคะเขี่ยตรง903กับ204นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อเท้าไปเขี่ยเลขนี้แน่นอนนะคะเลข903กับ204นี่เกลี้ยงแผงแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะบรรดาคอหวยนะคะยังจับจ้องที่เจ้าโทนนะคะว่าจะไปนอนเล่นที่รถคันไหนนะคะ ถ้าไปนอนที่รถคันไหนทะเบียนเลขรถคันนั้นก็จะออกตามมานะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อของคนที่ชอบตัวเลขนะคะ นายสำโรงโพลังเศรษฐีอายุ65ปีนะคะหรือลุงเปียกนะคะกรรมการวัดใหม่โคกมะรุมนะคะเล่าให้ฟังว่า เจ้าโทนเป็นแมวเพศผู้นะคะ ขนาดใหญ่นะคะสีดำขาวอายุประมาณ3ปีแล้วนะคะติดมากับต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะ ที่กรรมการวัดใหม่โคกมะรุมได้อัญเชิญมาจากจังหวัดสุพรรณนะคะระหว่างทางเขาได้ยินเสียงร้องนะคะ ก็เลยจอดรถเทรลเลอร์เพื่อตรวจหาก็พบว่า มีแมวอยู่ที่ต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะเป็นแมวสีดำขนาดใหญ่นะคะซุกซ่อนอยู่ในโพรงนะคะจึงนำมาเลี้ยงไว้ที่วัดและก็ตั้งชื่อว่าเจ้าโทนนะคะ และเนื่องจากเจ้าโทนเป็นแมวที่นิสัยเชื่องนะคะชอบนอนอยู่ในโพรงต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะและได้คลุกคลีอยู่กับกรรมการวัดจึงเป็นขวัญใจของกรรมการวัดใหม่โคกมะรุมนะคะและก็เจ้าโทนก็ยัง ชอบไปนอนเล่นตามแผงแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะจึงเป็นขวัญใจของ แม่ค้า ขายลอตเตอรี่กันเลยนะคะแล้วก็ ว่ากันว่าถ้าเจ้าโทนไปนอนที่แผงไหนนี่แผงนั้นขายดิบขายดีนะคะ มักจะมีนักเสี่ยงโชคถูกรางวัลอยู่เป็นประจำนะคะทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโทนนี่โด่งดังไปทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ จะไปนอนที่ไหนไปมุด หรือเดินเล่นที่ไหนก็จะ มีคนจับตาอยู่เป็นประจำนะคะไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดเลยนะคะนี่ก็คือ เรื่องราวของเจ้าโทนแมวตะเคียนชื่อดังแห่งวัดใหม่โคกมะลุมนะคะ นี่เลยนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภหรือไปขอโชคแม่ตะเคียนหรือว่าไป พบเจ้าแมวตะเคียนเจ้าโทนนี่นะคะแมวเสี่ยงทายเซเลบชื่อดังนะคะก็ไปได้นะคะ ที่วัดใหม่โคกมะลุมนะคะอยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะสวัสดีค่ะ